สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะเนาะแล้วก็
จ้าสวัสดี
FC ทุกๆท่านเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้แม่หมูก็สิได้พามาตามหาแนวทางเนาะค่ะในวันที่ 16 ธันวาคม 64 เนาะค่ะนำแม่แก้วนาคาเนาะค่ะเนาะค่ะงวดที่แล้วนี่ของเพิ่นกับเขาเนาะค่ะเนาะงวดนี้ก็มาตามเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะว่า คุณแม่เพิ่นสิให้โตใดเนาะค่ะในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 64 ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้ว แม่หมูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แม่หมูได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆในคลิปต่อๆไปนำเด้อค่ะ ค่ะมื้อนี้เฮาก็มาพอดี คุณแม่แก้วนาคาเพิ่นก็ได้มาตึกปลาเนาะค่ะเนาะค่ะแม่หมูก็สิได้มาซื้อปลานำแม่แก้วนาคาคือกันเนาะค่ะเนาะค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกๆคนจ้า
สวัสดีค่ะค่ะ ค่ะ
<laughs> มาเล่นน้ำหนาวน้ำกัน
<laughs> ค่ะ นี่แหล้วค่ะป่าของคุณแม่แก้วนาคาเนาะค่ะ ยกให้เบิ่งแหน่คุณแม่ ป่า พอดีได้มาขอตัวเลขนำคุณแม่พอดีก็เลยว่าเห็นคุณแม่ตึกปลาเนาะค่ะเนาะปลาเพิ่นมีแต่โตงามๆใหญ่ๆเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ โอ้ คุณน่ะค่ะท่านผู้ชม ปลาเพิ่นแหมปลาดโตมีแต่โตใหญ่ๆเนาะค่ะท่านผู้ชม
มาเด้อผู้ใดอยากได้ปลาเด้อ
ค่ะ
ปลากระแซ่บแซ่บ
โอ้ โอ้ปลาเพิ่นว่าปลาแซ่บแซ่บเนาะค่ะ <chuckles> ค่ะ ปลาก็มีแต่โตใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ค่ะ
ปลาเลี้ยงหัวอาหารจ้ะ
อืมปลาคุณแม่เพิ่นเลี้ยงหัวอาหารเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราสิมาขอแนวทางนำคุณแม่เนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดได้เด้อค่ะท่านผู้ชมบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะเรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะว่าคุณแม่เพิ่นสิให้ตัวใดในวันที่
จ้า
16 ธันวาคม 64 นี้เนาะค่ะเนาะ
แม่มาสาป่าบ่ครับผม
จ้าแม่มาจับปลา
โอ้ยมื้อวานนี่ก็มาแต่ว่าบ่ได้แวะเนาะเพราะว่าเห็นคุณแม่เพิ่นยุ่งอยู่
จ้า
จ้ะ
นะครับ
จ้า
มื้อนี้ก็ถือโอกาสเลยมี FC ถามมาหลายคุณแม่
โอ้จ้า
นะครับก็เลย มาถามให้ กล้องสิบ่ค่อยชัดปานใดเด้อพี่น้อง นะครับ
เพราะว่ามันอยู่ตรงหน้ามันล่มเนาะ
ครับลมก็แรงนะครับ
อะบรรยากาศดีขนาดเลยมื้อนี้
ครับบรรยากาศดี
เป็นตาฮ้าว
ตาม
นะ
ตาม
ขนาดเลย
ครับเบิ่งว่าคนคุณแม่เพิ่นเฮ็ดหยัง
ตามมาหน้องปลาเลยดิ
ค่ะ จ้ะ
ตามมาหน้องปลาเลยแล้วเบิ่งเด้อหน้องปลาใหญ่
ถามมาฮอดน้องปลา
จ้ะ
เอาแม่สิสูบหมดเลยบ่ครับ
พอจ้าสูบลงครึ่งเดียวแล้วแม่ก็สิย่อขายเอามือละเล็กละน้อยไปคือว่าเหลือโตนปลาซึ่งตัวมันน้อยก็พอได้
อ๋อครับผม ครับ
เกี่ยหัวอาหารให้มันใหญ่แน่
ตอนนี้แม่หมูก็ได้สั่งไปแล้ว2
ครับ
กิโล
อ๋อคุณแม่สูบขายพร้อมเนาะครับเนาะ
จ้าแม่สูบขายแล้วพ่อได้ให้ลูกให้เต้าไปโรงเรียนเพราะว่าแม่บ่ซื้อหวย
ครับผม <laughs> งวดเมื่อกี้นี่ก็เข้าเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้า
3งวดแล้วเดะครับ
จ้า
ครับผมเข้ามา3งวดแล้ว
จ้ะ
ตัวเลขของคุณแม่นะครับ
จ้า
แล้วช่องแม่เกดเพิ่นก็ได้ลงไปแล้วนะครับเนาะ ลงไปเมื่อคืนนี้นะครับคันผู้ใดได้เบิ่งก็เข้าไปติดตามรับชมได้คือกันนะครับ
จ้า
แม่นค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่กับแม่หมูนะครับผม
ค่ะ
จ้า
นะครับสิได้ถามคุณแม่แล้วก็อยู่กับช่องมีโชคมีลาภช่องใหม่เนาะพี่น้องเนาะนะ
ก็
จ้า
ค่ะ
ครับเพิ่นมานำ ครับ สิถามคุณแม่จั่งใด สิเอาแนวทางนำคุณแม่เลย เพราะว่ามารบกวนคุณแม่
ค่ะ
เดี๋ยวสิเสียเวลาคุณแม่นะครับเนาะ
จ้าแม่ก็เตรียมไว้ให้แล้วล่ะจ้าเตรียมไว้ให้
เออ คุณแม่เพิ่นเตรียมไว้แล้ว
โอ้
FC แล้วล่ะจ้า
เพิ่นเตรียมไว้ตั้งแต่มื้อวานนี้แล้ว
นี่คืออยู่นี่จ้ะ นี่ล่ะ เตรียมไว้ให้แล้ว
ครับผมเบิ่งเอาเลยครับพี่น้อง
โอ้ มีบนล่างเนาะค่ะ มี93กับ15เนาะค่ะ2804ข้างล่าง ล่างก็คือมี53 56 30 60เนาะค่ะ สำหรับเลข3ตัวเนาะค่ะก็มี843 263 638เนาะค่ะ โอ้ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับเลขของคุณแม่แก้วนาคานี่เข้ามานี่แต่แม่หมูกับดอลลาร์มาตามนี่ก็เข้า3เที่ยแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เข้ามา3เที่ยแล้วค่ะ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ ทางช่องก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
จ้า
ค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบก็ตามเนาะค่ะ
จ้า จ้า
สำหรับท่านใดที่บ่ชอบก็ผ่านได้เนาะค่ะเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะบ่ว่ากันเนาะค่ะ
จ้า
ค่ะ
ก็เอามาฝากจังซี่ล่ะจ้าก็อยากให้ได้อยากให้ รวยอยากให้หมานกันล่ะจ้าให้หมานทุกๆคนล่ะให้เข้าให้ตรงๆเป๊ะๆเลยล่ะเนาะ <laughs> ให้ร่ำๆรวยๆเด้อ
จ้า ค่ะ
FC ทั้งหลายก็ดี
ค่ะ
ครับ คันซั้นก็สิรบกวนคุณแม่เท่านี้เนาะ
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวคุณแม่เพิ่นสิไปเฮ็ดงานเพิ่นต่อ
แล้วก็ทางช่อง แม่หมูกับช่องพี่ดอลล่าร์แล้วก็ทางช่องโชคดีมีลาภเนาะคะก็ขอขอบพระคุณคุณแม่เนาะค่ะแก้วนาคาที่เป็น ที่ให้แนวทางเนาะค่ะให้แนวทางทางช่องเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบพระคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ครับ ๆ
สรุปเนาะค่ะ ตัวเลขของคุณแม่แก้วนาคาที่เพิ่นแบ่งปันมาให้เนาะค่ะในวันที่16ธันวาคม64เนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับผู้ใดที่เบิ่งบ่ทันเนาะค่ะแม่หมูก็สิได้มาสรุปให้เบิ่งเนาะค่ะก็มี93 15 28 04เนาะค่ะข้างล่างก็มี53 56 30 60เนาะค่ะแล้วก็ข้างก็เลข3ตัวเนาะค่ะสำหรับท่านที่ชอบ เลข3ตัวเนาะค่ะเนาะก็มี843 263 638เนาะค่ะท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับคุณแม่แก้วนาคาเพิ่นก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางคือกันค่ะก็ให้ ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่รับชมคลิปแม่หมูแล้วแม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมลำลำรวยๆเด้อค่ะถูกหวยรวยไปด้วยกันในวันที่16ธันวาคม64เนาะค่ะ ค่ะ สำหรับตัวเลขคงสิมีแค่นี้เนาะค่ะเนาะ พบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขอตัวก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ